พอรู้จัก Landyhome มานานแล้วค่ะ ก็เชื่อเชื่อมั่นใน Landy Home แทบไม่ได้มาจนแบบวิศวะเขาต้องไปหา ไปหาว่าเออให้ช่วยเข้ากลับมาดูหน่อย เวลามีปัญหาเราเรียกก็แบบ Landy Home ก็บริการแบบว่าเข้ามาเร็วอะตัดสินใจถูกแล้วที่เลือก Landy Home ค่ะ พอรู้จัก Landy Home มานานแล้วค่ะ ก็เชื่อเชื่อมั่นใน Landy Home แล้วเราก็ปรึกษากันแล้วในครอบครัวว่าเออเราเลือก Landy Home ดีกว่านะคะแล้วก็ตัดสินใจว่าเออเอา Landy Home นั่นแหละ เพราะแบบบ้านแบบนี้เราคิดว่ามันเหมาะกับครอบครัวของเรา มันกว้างแล้วมีห้องให้ใช้สอยได้เยอะเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเอาอย่างเงี้ยดีที่สุดกับครอบครัวของเรา ดีค่ะเขาบริการดีเออเวลาต้องการอะไรเรียกก็ง่ายโอเคค่ะ มีปัญหาโทรไปก็มาแก้เร็วค่ะ ไม่จำเป็นต้องมาดูหรอกแทบไม่ได้มาจนแบบวิศวะเขาต้องไปหา ไปหาว่าเออให้ช่วยเข้ากลับมาดูหน่อยนี่เราก็ไม่ค่อยเข้ามาเขาก็พยายามไปตามนะคะว่าให้ดูหน่อย เราก็แบบว่าเชื่อมั่นเลยค่ะว่าเออไม่เป็นไรหรอกเขาทำดีแล้วอะไรอย่างนี้ก็เลยไม่ไม่เข้ามา เราคิดว่าแบบว่าเราไม่ผิดหวังค่ะที่เราเลือกเพราะเราคิดว่าเออดี เวลามีปัญหาเราเรียกก็แบบ Landy Home ก็บริการแบบว่าเข้ามาเร็วอ่ะก็ช่วยเต็มที่เราก็เลยคิดว่าเออตัดสินใจถูกแล้วที่เลือก Landy Home ค่ะ